อธิษฐานว่าอะไรเหรอครับ
อ๋อบอกได้ ผมอธิษฐานว่า ขอให้คนรอบตัวผมแล้วก็ คนที่เขารักผมนะครับทุกคนขอให้เขามีความสุขครับ
น่ารักจน วินาทีสุดท้ายเลยน่ารักตลอดเวลาจริงๆก็ขอให้มีความสุขที่สุด ทุกวัน เราจะคอยอยู่ตรงนี้เสมอนะครับรักเรากันนะครับ Happy birthday ครับ
พี่ก้าสอนมาเราต้องใช้เครื่องมือให้เป็น
มีการสอนมาฉันยังไม่รอดเลย